โอเคครับ อันนี้ก็เป็น Phantom กุญแจล่างสีแดงของรถลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ต้องทำอะไรบ้าง สภาพเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ ว่าต้องทำอะไร มีอะไรต้องเปลี่ยนบ้างนะครับ นี่นะครับ สภาพรถนะครับ เดี๋ยวผมจะมีการล้างโคลงครับ ล้างโคลงทำความสะอาดโคลงหรือใช้น้ำยากัดล้างความสะอาดใหม่เลยนะ พวกขี้ดินขี้หินจะได้ออกให้หมดเลยนะครับ นี่นะฮะ มันก็สภาพมันก็ตามการใช้งานครับ พวกจุดซ่อนเร้นอะไรมันก็ทำความสะอาดยากนะครับ ก็มีปัญหาอะไร เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันครับ ครับผมสวัสดีครับอันนี้อยู่กับช่างภูบางปูครับ อันนี้ก็หลังจากเมื่อกี้นี้นะดูรถนะครับ ดูรถเมื่อกี้นี้ที่เรากำลังจะทำนะฮะก็มาดูสภาพเครื่องกันว่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะครับ ก็ถามว่า คนไม่เข้าใจว่ารถแต่ละคันเนี่ยสภาพเป็นยังไงรถแต่ละคันมีปัญหาอะไรยังไง คนไม่ค่อยรู้กันหรอกนะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่เข้าใจนะครับ หรือว่าหลาย ๆ คนที่ไม่เคยฟิตเครื่องใหม่เนี่ยจะไม่เข้าใจ คือจะบอกงี้ว่าทำที่ผมเนี่ยอย่าเปรียบเทียบที่ร้านผมอย่าเปรียบเทียบอะไหล่ร้านผม หรือว่าเปรียบเทียบการทำของผมกับที่อื่นนะครับ เพราะว่า1อะไหล่ไม่เหมือนกัน วิธีการทำก็ไม่เหมือนกันนะครับเทคนิคอะไรก็ไม่เหมือนกันครับ แล้วก็ทุกที่เราศรัทธาที่ไหนเราทำที่นั่นนะครับ คนที่เขาศรัทธาที่เราเราก็ดูแลรับผิดชอบงานของเขาไปของลูกค้าที่มาทำที่เรานะครับ ส่วนใครสะดวกใจจะทำที่ไหนอะไรยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ ก็เรามาดูสภาพรถกันว่าคันนี้สภาพรถภายนอกถือว่าสวยมาก แต่ว่า เสื้อสูบฝาสูบพวกอารมณ์อะไหล่เขามีการชุบโครเมียมมา แต่ถามว่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมชุบโครเมียมมาถึงใช้งานไม่ได้นะครับ ถึงไปไม่รอดนะครับ อ่ะอย่างแรกเลย ท่อนบนคือ อ่ะตรงนี้ก่อน ฝาครอบมีการชุบโครเมียมมาเห็นชัดน้องพิมพ์เนาะ มีการชุบโครเมียมมานะครับ ถามว่าชุบโครเมียมมามันสวยครับ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยมันก็ไม่ค่อยโอเคหรอก ถ้าเกิดว่าช่างที่เขาทำไม่มีความรอบคอบนะครับ เพราะว่าเนี่ยเขาชุบมาปุ๊บ มันมีการชุบมาทีเนี้ยตรงเนี้ยมันแตกเห็นไหมครับเนี่ยพวกเนี้ยโครเมียมมันมีการแตกหน้าสัมผัสมันไม่เสมอกัน พอมันไม่เสมอกันปุ๊บทีนี้เวลาเราประกบไปเข้าไปเนี่ยมันจะ เวลาเราประกบเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีอาการรั่วซึมนะครับ เพราะว่ามันเหมือนฝาสูบโกงนะครับ คือเอาง่ายๆคือมันไม่เรียบเสมอกัน นะครับ เสื้อสูบมีการ ชุบโครเมียมมาเหมือนกัน เสื้อสูบก็ชุบโครเมียมมานะครับ ทั้งชิ้นเลย ชุบมาทั้งชิ้นเลยนะครับ พวกเสื้อไอกระบอกสูบก็เริ่มเป็นรอยแล้วกระบอกสูบเป็นรอย เนี่ยเขาชุบมาทั้งชิ้นเลยนะครับ เห็นไหมน้องพิมพ์ เห็นอยู่เนาะ เนี่ยชุบมาทั้งชิ้นเลยเนี่ยบนฝาบนหน้าสัมผัสเนี่ยตรงหน้าประกบเนี่ยก็ชุบมาเหมือนกัน ถามว่าทำไมถึงใช้ไม่ได้เนี่ยเห็นไหมว่ามันแตกแล้วเห็นไหม เนี่ยมันแตกแล้วเนี่ยโครเมียมมันลอกแล้วเห็นไหมตรงเนี้ยต้องเปลี่ยนเสื้ออย่างเดียวครับ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยชุบมาอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้แล้วใคร คือผมจะบอกงี้นะใครที่จะทำเนี่ยอย่าไปชุบนะไอ้เสื้อสูบฝาสูบเนี่ยไอ้2ชิ้นเนี้ยไอ้3ชิ้นเนี่ยอย่าไปชุบนะเนี่ยไอ้พวกนี้อย่างมากยิงทรายแล้วพ่นสีนะครับหรือไม่ถ้าเกิดอยากได้เงาเงาอ่ะหาไอ้ตัวหินเจียมานั่งปัดเงาเอานะครับอย่ามาชุบโครเมียมมันเนี้ยมันชุบแล้วมันใช้ไม่ได้เลยแล้วดูเนี่ย ชุบมาเนี่ยตรงเนี้ยหน้าสัมผัสอะไรมันก็ใช้ไม่ได้เห็นไหมครับเนี่ย ชุบโครเมียมมาหมดทั้งชิ้นเนี่ยเป็นขี้เกลือเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจิ้มให้ดูเนี่ย เห็นไหมเนี่ยชุบโครเมียมมาเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยเสื้อสูบฝาสูบเปลี่ยนทิ้งครับเนี่ยใช้ไม่ได้เลยเนี่ยทั้งชิ้นเนี่ยชุบมาเนี่ยชุบมาชุบตรงนี้ก็ชุบมาเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยครับเนี่ยน้ำมันอะไรมันซึมออกมาเห็นไหมเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยเนี่ยแหละสาเหตุทำไมน้ำมันเครื่องถึงหายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยซึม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 ออกมาเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมน้องพิมพ์ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยซึมออกมาเห็นไหมครับเนี่ย ฝาสูบซึมเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยมันไม่เสมอกันเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย เห็นป่ะเนี่ยมันแตกโครเมียมมันแตกออกมาแล้วทีนี้มันเป็นเนี่ยมันเอาลงไปชุบแม่งทั้งชิ้นเลยผมไม่รู้ว่าช่างที่ไหนมันทำนะแต่ผมไม่คิดว่าถ้ามันไม่หลอกเอาเงินน่ะมันก็ต้องรู้ว่ามันชุบแล้วมันใช้ไม่ได้ต่อให้มันใช้ได้มันก็ไม่ทนนะครับมันก็มีปัญหานะครับอันเนี้ย เปลี่ยนอย่างเดียวครับเปลี่ยนอย่างเดียวกระเดื่องเปลี่ยนใหม่ครับกระเดื่องเปลี่ยนใหม่กระเดื่อง เดี๋ยวเปลี่ยนของร้านช่างภูมิรูน้ำมันใหญ่ๆไปนะครับแคมยังใช้ได้อยู่แคมราวลิ้นใช้ได้เดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืนอย่างเดียว ส่วนประเก็นก็น่าจะเคยทำมาประเก็นเป็นประเก็นพวกประเก็นเหล็กนี่แหละแต่ว่า จากที่ดูนะ คล้ายๆประเก็นทองแดงอะนะครับหรือว่าเขาชุบหรือเขาไปพ่นสเปรย์ทองแดงมาไม่มั่นใจนะครับแต่น่าจะ ประเก็นสังกะสีแหละนะครับ <coughs> ส่วนเครื่องยนต์ ส่วนอะไรพวกนี้ ลูกสูบเนี่ยก็ นี่นะ สภาพก็ไม่ได้แย่อะไรหรอกแต่ว่า ก็เสื่อมอายุไปแล้วนะครับก็เปลี่ยนใหม่ ลูกสูบเดี๋ยวเปลี่ยน64มิลใส่ ตัวดันโซ่เป็นตัวดันโซ่เทียมนะครับ วิธีการเช็คเนี่ยตัวดันโซ่เนี่ย เวลาเช็คเนี่ยเราต้องหมุนอย่างเงี้ยเราหมุนเช็คปกติถ้าเป็นของแท้นะมันจะไม่ขยับอย่างนี้เห็นป่ะมันจะไม่ขยับอย่างนี้แล้วเวลาเราขันเนี่ยสปริงที่เราขันมันจะหมุนสู้มือเรามากแต่เนี้ยมันแรงน้อยมากเลย เนี่ย แรงมันน้อยมากนะครับปกติถ้าเป็นของแท้มันจะดังแปะออกมาเลยมันจะดันกระแทกออกมาเลยโป๊ะออกมาเลยอันนี้เปลี่ยนใหม่ ผ้าคลัตช์ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่เพราะว่าเริ่มเป็นรอยแล้วเห็นไหมเนี่ยเป็นเฟดๆเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมน้องพิมพ์เนาะเห็นชัดเจนเนาะ เนาะโอเคเนี่ยผ้าคลัตช์เปลี่ยนใหม่ ชามคลัตช์เปลี่ยนใหม่ นะฝาชามฝาคลัตช์เปลี่ยนใหม่ตัวนี้ ส่วน เนี่ย <coughs> เสื้อคลัตช์ เฟืองคลัตช์ก็ยังดีอยู่นะครับตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยน2ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยน แกนสเตอร์หน้าเปลี่ยนใหม่หายไป2มิลแล้ว แกนสเตอร์หน้าต้องเปลี่ยนนะครับใครรื้อเครื่องมาตัวนี้เปลี่ยนแน่นอนครับยังไงก็ต้องเปลี่ยน นะครับเพราะเวลาใช้งานเนี่ยมันจะกระแทกกันเรื่อยๆเวลากระแทกเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะสึกหรอเร็วกว่าเดิมแล้วอันนี้หายไป2มิลแล้วถือว่าต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแกนสเตอร์หน้านะครับ ส่วนข้อเหวี่ยง อยู่ไหนอยู่นี่ ข้อเหวี่ยงก็ตัวนี้แหละเครื่องเขามีเสียงก็มาจากข้อเหวี่ยง เนี่ยเรามาดูกันว่ามันมีเสียงเพราะอะไรอาการนี้มันเป็นอาการยอดฮิตเพราะว่ารถมันมีหลายหมื่นโลและคันนี้น่าจะประมาณ 40,000 หรือ 50,000 โลเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เดี๋ยวมาดูเสียงกัน ถือว่าดังนะอย่างเงี้ย ข้างในมันยังมีน้ำมันอยู่แหละเนี่ยมันยังมีน้ำมันอยู่มันก็เลยยังเงียบๆถ้าเกิดว่าเราล้างเนี่ย เห็นไหม เสียงมันจะแบบกรุกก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 ุกอยู่ข้างในเครื่องนะครับอันนี้เปลี่ยนชุดก้านร้านช่างภูมิพร้อม modify นะครับพร้อม modify ก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรแล้วมีอะไรอีก แป้นคาบูเปลี่ยนใหม่ แป้นคาบูเปลี่ยนใหม่ ฉีกแล้วแป้นคาบูเปลี่ยน สะพานรองโซ่คู่หนึ่งเปลี่ยนครับ อายุการใช้งานยาวนานแล้ว ไอ้พวกฝาคงฝาอะไรเงี้ยเปลี่ยนใหม่เพราะว่าเกลียวเสีย นะครับ ผมไม่ได้ทำนะผมไม่ได้เป็นคนทำ มันเป็นมาแต่แรกนะครับเนี่ยเกลียวเสีย เนี่ยฝากระเดื่องอ่ะเกลียวเสียเพราะไปชุบโครเมียมมาแล้วหน้าสัมผัสมันไม่ได้ปีนเกลียวนะครับ น็อตฝาสูบเปลี่ยนใหม่ น็อตฝาสูบเปลี่ยนเป็นน็อตเลส โซ่ราวลิ้นเปลี่ยนใหม่ ของญี่ปุ่นแล้วเปลี่ยนเป็นของญี่ปุ่นแล้ว เปลี่ยนผ้าคลัตช์ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็พวกแข้งอะไรยังโอเคอยู่เดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืน2ตัว ลูกปืนข้อเหวี่ยงยังดีอยู่ใช้ได้นะครับโอเคครับหลักๆก็ประมาณนี้นะครับงบประมาณคันนี้เนี่ยเรียกว่าในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยประมาณ 30,000 ครับพูดตรงๆเลยนะครับพูดเอากันตรงๆเลยเนี่ยว่าสภาพเนี้ยเปลี่ยนประมาณเนี้ย 30,000 คือเนี้ย มันต้องซื้อนี่มันต้องซื้อนี่ด้วยมันต้องซื้อเนี่ยชุดเนี้ยทั้งชุดอีกมันก็เลยราคาก็เลยขึ้นมาอีกนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับเนี่ยต้องซื้อเนี่ยต้องซื้อใหม่นะครับซื้อใหม่ ไม่รู้ซื้อมาต้องมาตีปอกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ ถามว่างบประมาณเนี่ยผมบอกเลยว่าในงบประมาณ 30,000 เนี่ยก็จะเปลี่ยนอยู่หลักๆประมาณนี้รวมค่าแรงจริงๆค่าไหลประมาณ 20,000 25,000 ประมาณนี้ครับ แต่ว่าค่าลงค่าแรงอะไรก็ประมาณ 5,000 นะครับค่าแรง 5,000 ก็ประมาณนี้แต่คันนี้มีติด oil cooler ด้วยนะครับมีติด oil cooler แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยคันนี้เนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ย เกือบประมาณ 40,000 นะผมพูดตรงๆนะ 40,000 นะ ถ้าเกิดรวมพวกภายนอกด้วยอ่ะอันนี้ในส่วนเครื่องยนต์ประมาณ 30,000 ส่วนภายนอกอีกประมาณ 10,000 กว่าบาทนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับทำ Phantom นะครับ เกิดคุณใจไม่รักจริงเนี่ยทำไม่ได้นะราคาอย่างเงี้ยนะครับใจไม่รักจริงทำไม่ได้นะครับอันนี้คือพูดตรงๆเลยว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับคนจะได้เตรียมเงินเตรียมอะไรนะครับคือจริงๆงบประมาณมันไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอกคือยิ่งเปลี่ยนเยอะราคามันก็ยิ่งสูงแค่นั้นเองครับจริงๆเนี่ยทำเครื่องได้สภาพไม่สึกไม่เสียหายขนาดนี้ นะครับไม่ได้เปลี่ยนมากขนาดนี้ 20,000 ก็เอาอยู่ครับ 20,000 25,000 เนี่ยประมาณนี้เอาอยู่เลยนะครับโอเคก็ รายการอะไรเนี่ยเรียกว่าจริงๆมันไม่ได้มีอยู่แค่นี้หรอกไม่ได้มีที่เราเห็นหรอกมันมีมากกว่านั้นอีกแต่ยังไม่ได้พูดแค่นั้นนะครับพวกคาบูเอยพวกไดสตาร์ทเอยนะครับมันมีอะไรอีกหลายอย่างโซ่สเตอร์เอยนะครับโซ่สเตอร์ยางหน้ายางหลัง แล้วก็พวกไอ้โช้คพวกไอ้ oil cooler อีกนะครับมันไม่ได้ราคาอย่างที่เราคิดมันมีอะไรรายละเอียดอีกเยอะนะครับคือลูกค้าจะเข้าใจลูกค้าที่มาดูหน้างานที่มาเห็นหน้างานจะเข้าใจนะครับไม่ได้แบบเป็นมโนอะไรเปลี่ยนชิ้น2ชิ้น 20,000 30,000 เงี้ยไม่ใช่นะครับรายการอะไรเนี่ย40กว่ารายการนะครับ40-50 กว่ารายการนะพูดตรงๆเลยนะครับโอเคก็ ขอร้านช่างภูบางปูใครที่สนใจจะมาฟิตเครื่อง overhaul เครื่องใครอยากได้งานไม่เหมือนชาวบ้านใครอยากได้เครื่องดีกว่าเดิมกำลังดีกว่าเดิมขับดีกว่าเดิมทนกว่าเดิมอะไหล่รุ่นใหม่ แนะนำร้านช่างภูบางปูครับศรัทธาที่ไหนทำที่นั่นนะครับชัดเจน ตรงไปตรงมานะครับไม่หมกเม็ดเปลี่ยนคือเปลี่ยนไม่เปลี่ยนให้ถีบหน้าเลยครับพูดตรงๆโอเคช่างภูบางปูครับขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับกับน้องพิมพ์ครับ